หากคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแต่ก็ยังต้องยิ้ม รู้สึกว่าช่วงนี้ป่วยง่ายแต่ไม่มีเวลาไปหาหมอ รู้สึกว่าคุณดูแลทุกคนได้ดีหมด ยกเว้นตัวคุณเอง บางทีสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ อาจไม่ใช่แค่ร่างกายที่อ่อนแอ แต่อาจเป็นใจที่คุณหลงลืมเขาไป ลืมที่จะกลับมากอดตัวคุณเองบ้าง การที่ภูมิต้านทานต่ำเรื้อรัง บางครั้งอาจไม่ใช่เพียงเพราะอาหารหรือการนอนน้อย แต่อาจเป็นเพราะจิตใจเหนื่อยล้ากับการพยายามเป็นคนดีในสายตาทุกคนอยู่ตลอดเวลา วันนี้อยากชวนคุณมามองให้ลึกลงไปในใจ ผ่านไพ่ Oracle ด้วยกันค่ะ Mother ภาพผู้หญิงอุ้มลูกไว้แนบอก เปรียบเสมือนพลังของการดูแลที่คุณมีให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความอบอุ่น ใส่ใจ และมองเห็นความต้องการของคนรอบตัวได้อยู่เสมอ แต่แม่ที่ให้นมลูกก็ต้องทานอาหารให้เพียงพอใช่ไหมคะ และแม่ที่อุ้มลูกไว้ก็ต้องมีแขนที่แข็งแรง เพื่อที่จะประคับประคองลูก คุณไม่ผิดที่อยากจะดูแลคนอื่น แต่คุณต้องไม่ลืมว่าตัวคุณเองก็คือลูกคนหนึ่งของใจคุณเช่นกัน Clear Waters ไพ่แห่งการเห็นความจริง และเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่คุณจะมองสิ่งที่เกิดขึ้น ผ่านน้ำใสๆเพื่อสะท้อนทุกสิ่งอย่างตรงไปตรงมา ไพ่ใบนี้บอกว่า ตอนนี้เป็นจังหวะที่คุณควรมองเห็นตัวเองให้ชัด มองให้เห็นว่าร่างกายกำลังเรียกร้องเวลาพักบ้าง มองให้เห็นว่าหัวใจกำลังร้องไห้เบาๆอยู่ในความเงียบ คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ล้มหมอนนอนเสื่อก่อน ถึงจะหยุดการให้คนอื่นก่อน คุณแค่ต้องยอมรับว่าตอนนี้คือโอกาสที่คุณจะต้องหันมาดูแลตัวเองก่อนบ้าง Connect with your ancestors ไพ่ใบนี้คือการเชื่อมโยงกับพลังดั้งเดิม ความรัก ความเข้มแข็ง ความเสียสละ อาจเป็นสิ่งที่ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยเฉพาะทวด คุณย่า คุณยาย หรือคุณแม่ คุณอาจไม่ได้เป็นเช่นนี้เพียงคนเดียวในเส้นทางนี้ ท่านเหล่านั้นและอาจมีความเชื่อหรือบาดแผลบางอย่างจากอดีต ที่ปลูกฝังเรามา ให้คุณต้องเสียสละถึงจะเป็นคนมีคุณค่าต่อสายตาของคนอื่น เราสามารถหยุดวงจรนั้นได้ค่ะ คุณคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา ความเจ็บปวด หรือความเหนื่อยล้าจากการเสียสละตัวตน คุณคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา ไม่ว่าคนในตระกูลของคุณ อาจจะเป็นเช่นนั้นมา เป็นตัวอย่างให้คุณได้เห็น แต่ถ้าคุณเริ่มรักตัวเองและให้ตัวเองได้ก่อน ก็อาจจะเป็นแสงสว่างในการเยียวยา ความเจ็บปวดที่ฝังลึกนี้ ให้ท่านเหล่านั้นด้วยก็ได้เช่นกัน แบบฝึกหัดสะสมความรักที่คุณเริ่มให้ตัวเองก่อน Jar of Love หาขวดโหลมาหนึ่งใบ มีลักษณะเป็นอย่างไรก็ได้ และกระดาษแผ่นเล็กๆ ในทุกๆวัน ให้คุณเลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อตัวคุณเองก่อน และเขียนบันทึกสิ่งที่คุณได้ทำให้ตัวเองลงไป ในหนึ่งวันอาจจะเขียนมากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้ค่ะ จะเขียนเวลาไหนก็ได้ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เมื่อเขียนแล้ว พับแล้วหยอดลงในขวดโหล สะสมความรักที่เราได้เลือกทำเพื่อตัวเองก่อน ไว้เพื่อเตือนใจว่า ฉันไม่ได้ละเลยตัวเองแล้วนะ ฉันกำลังกลับมารักตัวเองมากขึ้นทีละนิดทีละนิด ตัวอย่างสิ่งที่จะนำไปเขียนค่ะ หนึ่ง วันนี้ฉันนอนเร็วขึ้น สามสิบ นาที สอง ฉันยกเลิกนัดที่ฝืนใจ และใช้เวลากับตัวเอง สาม ฉันกินอาหารที่ดีต่อใจโดยไม่โทษตัวเอง สี่ ฉันร้องไห้และกอดตัวเองไว้ ห้า ฉันไม่กล่าวขอโทษ เมื่อฉันแค่แสดงความรู้สึก เคล็ดลับเพิ่มพลังแห่งความรัก เขียนด้วยปากกาสีที่ชอบ ใช้กระดาษกลิ่นหอมหรือกระดาษลายดอกไม้ และในทุกๆวันอาทิตย์ ลองหยิบกระดาษเหล่านั้นขึ้นมาอ่านสักสามใบค่ะ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันภูมิใจในตัวเองที่ได้เลือกตัวฉันเองบ้างแล้ว เพื่อฝึกให้สมองของเราโฟกัสกับความสำเร็จเล็กๆ ที่เกี่ยวกับการรักและการดูแลตัวเอง เพื่อให้เราเป็นคนที่รู้สึกมีคุณค่าได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องรอการยอมรับจากภายนอกค่ะ Be shining together.